ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะ ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีแล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง ปล่อยวางให้หมดเลย แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ให้ใจหยุดนิ่งๆนุ่มๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ ทำใจให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆและก็นึกถึงบุญ ที่เราทำผ่านมาเนี่ย บุญไหนที่ ทำให้เราเริ่ม เราก็นึกถึงบุญนั้นก่อน ให้นึกอย่างเบาๆสบายๆ ให้ใจใสๆใจเย็นๆ ถ้าเรานึกถึงบุญได้ บุญที่ ทำให้เราปลื้มได้ ถ้านึกแล้วปลื้มอะไรแล้วก็ บุญนี้ก็จะไปดึงดูด บุญต่างๆที่เราทำผ่านมา ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาเป็นต้น ที่เราลืมไปแล้วนะ ทั้งบุญทอดกฐินทอดผ้าป่า สร้างวัดวาอารามตักบาตร หรือบุญสงเคราะห์โลก สร้างโรงเรียนโรงพยาบาล ช่วยเหลือคนตกทุกข์ยากอะไรอย่างนั้นเป็นต้น ซึ่งเราทำผ่านมาตั้งเยอะแยะ แต่บางทีเราลืมไป นึกไม่ออก บุญต่างๆเหล่านี้บุญเล็กบุญน้อยบุญปานกลางบุญใหญ่ ทั้งทางโลกทางธรรม ในปัจจุบันในชาตินี้เนี่ย ก็จะถูกดึงดูดให้มารวมกัน รวมถึงจะไปดึงบุญเก่า ที่เราทำผ่านมาในภพชาติในอดีต ที่เราเวียนว่ายตายเกิด สร้างบารมีกันมา ในทำนองเดียวกัน ทุกๆบุญเหล่านั้นก็จะถูกดึงดูดมา รวมเป็นดวงบุญใสๆ บังเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างง่ายๆซึ่งจะทำให้ จิตใจเราเบิกบานแจ่มชื่น มีความรู้สึกโปร่งโล่งเบาสบาย ตัวขยาย แล้วก็ หายไปเลย กลืนไปกับบรรยากาศ อย่างน้อยข้างในก็จะเป็น โปร่งโปร่งกลวงอยู่ภายใน โล่งๆว่างๆ เหมือนอยู่กลางอวกาศโล่งๆ ใจของเราก็จะไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ไปหยุดเองเลย เคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน อย่างง่ายๆ ถ้าเราทำซ้ำๆบ่อยๆเข้า ใจจะคุ้นเคย กับการอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7แล้วก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน อย่างง่ายๆ กลางที่โล่งๆว่างๆ อย่างเบาสบาย กายเบาใจเบา มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ ใจจะเกลี้ยงเกลี้ยงใสใส บริสุทธิ์ ความสุขก็จะค่อยๆทยอยเกิดขึ้น ทีละน้อยทีละน้อยนะ ซึ่งทำให้ใจของเรานิ่งเพิ่มขึ้น อย่างนุ่มๆเบาๆสบายๆ แล้วก็เคลื่อนต่อไปเป็นแนวดิ่ง ลงไปตรงกลาง แต่จะขยายความรู้สึกไปรอบตัว ทุกทิศทุกทาง ยิ่งหยุดยิ่งนิ่ง ยิ่งดิ่งไม่มีหยุดยั้งเลย แสงสว่างภายในก็จะค่อยๆเกิดขึ้น จากฟ้าสางๆก็ค่อยๆสว่างขึ้นแจ้งขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน เมื่อเรายืนกลางแจ้ง ในยามเที่ยงวัน แต่ว่าใส เย็นสบาย เหมือนอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์วันเพ็ญ หรือยิ่งกว่านี้ จะเคลื่อนไปอย่างง่ายๆ อย่างสบายๆ ดวงใสๆก็จะเกิดขึ้น ธรรมดวงแรกก็จะปรากฏเกิดขึ้นมา เป็นดวงใสๆ อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาด พระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านี้นะจ๊ะ ใจก็จะยิ่งนิ่งแน่น เพราะธรรมดวงแรกที่มานี้เนี่ย มาพร้อมกับความสุขความบริสุทธิ์ ที่เราไม่เคยเจอมาก่อน จะค่อยๆทยอยเกิดขึ้น เป็นความสุขที่แตกต่างจากที่เราเคยเจอ ในกาลเวลาที่ผ่านมานะ มันจะมีความสุขความบริสุทธิ์ ความสว่าง ความสงบ ภาพก็จะเกิดขึ้น ใจก็จะนิ่งอยู่ในกลางภาพ ภาพดวงใสๆ จะหยุดนิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม เบาเบาสบายสบาย ผ่านกลางดวงเข้าไปเองเนี่ย แต่ละทำถูกส่วน ทำเป็นนะจ๊ะ จะเคลื่อนเข้าไปเองเลย อย่างง่ายๆ กลางดวงกลางกาย กลางองค์พระใสๆ ที่ผุดผ่านกลางกาย ขึ้นมาเอง เราแค่ดูเฉยๆ นิ่งๆ นุ่มๆ อย่างเบาๆ สบายๆ ไม่ต้องทำอะไรเลย มีอะไรให้ดูแล้วก็ดูไป ดูไปเรื่อยๆ อย่างสบายๆ โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ใจก็จะใสๆ เย็นๆ ต้องนุ่มๆ นะลูกนะ ต้องผ่อนคลาย ต้องใจเย็นๆ อย่าไปเน้นภาพ อย่าไปเค้นภาพ ให้นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ใจจะหยุดนิ่งแน่นถูกส่วนไปเอง ความสุขความบริสุทธิ์ดังกล่าวนั่นแหละก็จะมาเอง มาพร้อมกัน ใจก็จะเคลื่อนไปเรื่อยๆ ความรู้สึกที่ร่างกายก็หมดไปแล้ว เนี่ยเหมือนอยู่กลางที่โล่งๆว่างๆ กลางดวงกลางกายกลางองค์พระ องค์พระในองค์พระ ไปเรื่อยๆ เราก็แค่นิ่งๆอย่างเดียว นิ่งไปเรื่อยๆ นิ่งอย่างสบายๆ ฝึกตรงนี้ให้ชำนาญ ให้คล่อง ต้องทำซ้ำๆ ทำบ่อยๆ ทำจนชำนาญ ทั้งหลับตาลืมตานั่งนอนยืนเดิน ใจของเราก็จะมีแต่ความสุขความบริสุทธิ์ ซึ่งจะขยาย มาสู่ระบบประสาท ร่างกาย ระบบประสาทกล้ามเนื้อของร่างกายเรา ให้ร่างกายเราสดชื่น แจ่มใส สว่างไสว เดี๋ยวฝึกตรงนี้ให้ชำนาญนะจ๊ะ ฝึกให้คล่องให้ชำนาญ พอชำนาญแล้วเราก็ มาศึกษา วิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เช่นวิชาสาม ปุพเพนิวาสานุสติญาณ การระลึกชาติหนหลัง จุตูปปาตญาณ การเวียนว่ายตายเกิดของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ภพภูมิต่างๆ กฎแห่งกรรมอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น อาสวัคยญาณ วิชาที่ จะทำให้ เราดับกิเลสได้ ดับทุกข์ได้ ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไปโดยมี ฐานใจที่หยุดนิ่งๆ นุ่มๆอย่างนี้แหละ ต้องทำให้ ได้ตลอดเวลา ให้คล่องให้ชำนาญให้ชัด ใส แจ่มตลอดเลย ใจหยุดนิ่งแค่ประเดี๋ยวเดียว เห็นแสงสว่างมันเกิดขึ้น พระเดชคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรท่านก็ได้กล่าวว่า ได้อานิสงส์มากกว่าสร้างโบสถ์สร้างวิหาร สร้างศาลาการประเรียนเสียอีก เพราะว่าทานบารมีเหล่านั้นเป็นเพียงส่งผลแค่ ให้เราไปสุขใน การเวียนว่ายตายเกิด ในกามาวจร แต่สุขที่หยุดนิ่งแสงสว่างเกิดขึ้นอานิสงส์นี้ จะทำให้เราได้บรรลุมรรคผลนิพพาน เพราะฉะนั้นอานิสงส์ก็จะได้มากกว่า ได้ประโยชน์มากกว่า ดังนั้นเราก็ฝึกหยุดฝึกนิ่งนี่เรื่อยไปเลย ก่อนที่ เราจะสร้างมหาทานบารมีกันต่อไปเนี่ย ต้องกลั่นใจให้ใสๆ โดยหยุดด้วยนิ่งดังกล่าวนี่นะจ๊ะ ใจของเราจะได้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับ บุญใหญ่กันต่อไป ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ